สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคุกกี้เนยสดกันครับสำหรับช่วงนี้ก็จะใกล้เทศกาลปีใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาแชร์สูตรคุกกี้เอาไว้ทำแจกกันนะครับก่อนอื่นก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยครับ ก็จะมีเป็นแป้งขนมปังครับ หรือว่าแป้งหงนะครับ แป้งอเนกประสงค์หรือว่าแป้งว่าวครับ เนยสดรสเค็ม เม็ดมะม่วงหิมพานต์ almond แท่งครับสำหรับเม็ดมะม่วงกับ almond นะครับ แนะนำให้นำไปอบให้เรียบร้อยก่อนเลยนะครับ ช็อกโกแลตชิพ ไข่ไก่ น้ำตาลไอซิ่ง น้ำตาลทรายแดง เบกกิ้งโซดา ผงฟู กลิ่นวานิลา โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็นำส่วนผสมของแห้งครับ แป้งทั้งหลายมารวมกันเลยนะ ก็แป้งขนมปังครับ แป้งอเนกประสงค์ ผงฟู แล้วก็เบกกิ้งโซดาครับ ส่วนผสมทั้งหมดนี้ผมชั่งตวงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับ เสร็จแล้วก็ร่อนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยครับ ร่อนสัก หนึ่งถึงสอง รอบนะครับ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ แล้ววันนี้ผมก็ได้เครื่องผสมอาหารมาใหม่จากบริษัท เอส จี อี ไทยครับ ชื่อรุ่น โอนิก ขนาด ห้าจุดห้า ลิตรครับ ตัวเครื่องเขาจะมาพร้อมกับดีไซน์ที่สวยงามครับ ดูหรูหราน่าใช้มากๆเลยครับ และมอเตอร์ของเขาครับ ทำจากทองแดงแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับชุบเฟืองเหล็กครับ ให้ทั้งความแรงแล้วก็ทนทานด้วยครับ จึงทำให้เราผสมอาหารได้รวดเร็ว แล้วก็ประหยัดเวลาและแรงงานด้วยนะ แถมตัวเครื่องครับ เขายังสามารถปรับความเร็วได้ถึง หก ระดับเลยนะครับ อันนี้เราสามารถเลือกใช้ความแรงได้ตามความต้องการเลยนะครับ แถมตัวโถผสมอาหารเนี่ย เขาจะทำจากสเตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ ที่ไม่เป็นสนิมด้วยนะครับ เรียกว่าใช้กันนานๆทนๆเลยครับ และนอกจากนี้ครับ เขายังให้หัวตีมาถึง สาม แบบเลยนะครับ อย่างแบบแรกจะเป็นหัวตะกร้อ อันนี้เหมาะสำหรับตีพวกของเหลว หรือว่าจะเป็นไข่ หรือว่าจะเป็นเค้กเป็นต้นครับ หรือจะเป็นหัวตะขอ อันนี้ก็เหมาะสำหรับตีแป้ง พวกขนมปัง พิซซ่า อย่างเงี้ยครับ หรืออย่างที่เราจะใช้วันนี้ครับ จะเป็นหัวแบบนี้เลย ใบพายครับ เหมาะสำหรับทำเบเกอรี่ เค้ก หรือว่าคุกกี้ อย่างวันนี้นี่ก็เหมาะสุดๆไปเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ วันนี้ผมก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยครับ เครื่องผสมอาหารของ เอส จี อี ไทยรุ่น โอนิก ครับ แล้วก็หัวที่จะใช้วันนี้ครับ จะใช้เป็นหัวใบพายอย่างนี้นะครับ นี่ก็นำมาใส่กับเครื่องผสมได้เลยครับ ให้เขาเข้าล็อกดีๆเลยนะครับ แล้วก็เนยสดรสเค็มครับ ใส่ลงไปในโถผสมได้เลยนะ เนยที่เราใช้นี่ก็วางให้เขาคลายความเย็นหน่อยนะครับ อย่าให้เขานิ่มเกินไปหรือว่าแข็งเกินไปนะครับ แล้วก็เนยแนะนำใช้เป็นเนยสดนะ คุกกี้เราจะหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยครับ แล้วก็ ปิดฝาแล้วก็ ตีให้เนยเขาเริ่มคลายตัวหน่อยครับ ใช้เป็นสปีดต่ำนะครับ เนี่ยครับ พอสังเกตว่าเนยเริ่มคลายตัวดีแล้วก็ให้เราเร่ง speed เป็น speed กลางค่อนไปสูงได้เลยนะ เพื่อตีให้เนยเขาเริ่มขึ้นฟูเล็กน้อยก่อนครับ เนี่ยครับพอเราตีต่อมาได้สักครู่นะสังเกตดูเนยนะครับนี่ เนยเขาจะเริ่มเป็นครีมแล้วก็ออกสีที่จางลงนะครับอันนี้แปลว่าเขาเริ่มเข้ากันดีแล้วก็คลายตัวแล้วก็เราใส่เป็นน้ำตาลลงไปได้เลยครับน้ำตาลไอซิ่ง น้ำตาลทรายแดงครับเสร็จแล้วก็ ตีด้วย speed ต่ำก่อนนะครับใช้เป็นเบอร์สองก็พอนะเพื่อให้น้ำตาลเขาเข้ากับเนยก่อนครับจะได้ไม่ฟุ้งกระจาย พอสังเกตว่าน้ำตาลกับเนยเริ่มเข้ากันครับก็เร่ง speed ขึ้นมานะใช้เป็นเบอร์สี่หรือเบอร์ห้าก็ได้เลยครับ ตีให้เขาขึ้นฟูขึ้นมาเลยนะครับ เนี่ยครับพอตีมาสักพักก็ เปิดเครื่องขึ้นมาครับแล้วก็ปาดอ่างซะหน่อยนะครับส่วนผสมจะได้เข้ากันดีนะ และเวลาใช้งานครับเขาจะมีปุ่มตรงนี้ครับให้สำหรับเรากดลงไปนะครับเราจะยกหัวตีขึ้นมาได้เลยครับสามารถปาดอ่างหรือว่าเติมส่วนผสมได้เลยเวลาที่เราจะปิดก็เหมือนกันครับกดปุ่มนี้ลงไปแล้วก็ดันหัวตีลงไปได้เลยครับให้เข้าล็อกนะดันกลึกเลยนะ แล้วก็ตัวเครื่องครับเขาจะมาพร้อมกับฝาสำหรับปิดโถผสมอาหารด้วยนะครับกันไม่ให้เวลาที่เราตีส่วนผสมอ่ะจะได้ไม่ฟุ้งกระจายไปทั่วนะนี่ก็สะดวกมากๆครับสามารถถอดเข้าออกได้อย่างง่ายดายเลย และตัวเครื่องครับเขาจะมาพร้อมกับฐานที่เป็นจุกยางนะครับตัวนี้เราสามารถวางยึดกับโต๊ะหรือว่าเคาน์เตอร์อย่างมั่นคงครับตัวเครื่องก็จะสามารถทนแรงเหวี่ยงไม่สั่นแล้วก็ไม่เคลื่อนหนีไปไหนนะครับ เสร็จแล้วก็ตีต่อให้เนียนเลยครับ นี่ครับพอสังเกตว่าเนยขึ้นฟูก็ใช้ได้แล้วครับเนี่ย ให้ได้ประมาณนี้นะ สังเกตดูนะครับ ฟูเนียนขึ้นมาก็ใช้ได้แล้วครับก็ให้เราใส่เป็นไข่ไก่ครับ แล้วก็กลิ่นวานิลาครับ แล้วก็ตี speed กลางเข้าไม่ต่ำครับให้เข้ากันดีนะใช้สักเบอร์สองหรือเบอร์สามก็ได้ครับ จริงๆแล้วอ่ะเวลาที่เราผสมอ่ะเราสามารถเทใส่ตรงช่องนี้ได้เลยนะครับแต่นี่ผมจะเปิดให้ดูจะได้เห็นเนื้อของ butter ได้ชัดว่าเวลาที่เราตีต้องฟูขนาดไหนนะ ปัดเนยตามขอบอ่างเข้าให้เขาเข้ากับไข่ดีด้วยนะครับ แล้วก็ตีต่อได้เลยครับตีจนกระทั่งส่วนผสมเนียนเข้ากันดีนะ นี่ครับพอส่วนผสมเนียนเข้ากันดีอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับให้เนยไข่น้ำตาลละลายเข้ากันดีอย่างนี้เลยครับ เนื้อเป็นเนียนเป็น butter เนื้อเดียวกันนี้ก็ใช้ได้แล้วครับปัดปัดอ่างสักหน่อยครับ เสร็จแล้วให้เราเปิดเครื่องด้วย speed ต่ำครับใช้เป็นเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองก็พอนะแล้วก็ทยอยใส่แป้งลงไปเรื่อยๆนะครับตะล่อมจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดีนะ นะครับเขามีช่องสำหรับเราเติมส่วนผสมได้ก็จะง่ายเลยครับแล้วก็แป้งก็ไม่ฟุ้งกระจายไปทั่วห้องด้วยครับสะดวกมากๆ พอสังเกตว่าแป้งกับเนยเข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วครับ ไม่ต้องตีนานนะ ใส่เป็นช็อกชิพแล้วก็เครื่องต่างๆไปได้เลยครับ ทั้งช็อกโกแลตชิพ almond เม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ ใส่ได้เลย แล้วก็ปิดเครื่องได้เลยครับ ง่ายๆเลยครับ เห็นไหม นี่เลยครับ ส่วนผสมคุกกี้เราก็จะเนียนเข้ากันดีอย่างนี้เลยครับ ได้เนื้ออย่างนี้เลยนะ เวลาที่เราใส่เครื่องต่างๆลงไปแล้วอย่าคนนานนะครับ แนะนำแค่ตะล่อมให้พอเข้ากันก็พอครับ ไม่งั้นคุกกี้เขาจะหนักแล้วเนื้อแน่นครับ ไม่อร่อยนะ นี่เดี๋ยวไปตักอบกันเลยนะครับ เสร็จแล้วสำหรับโดคุกกี้ครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นสกู๊ปไอติมครับ ไซส์เล็กนะตัวนี้ เวลาที่เราตักเสร็จแล้วคุกกี้เราจะได้มีขนาดเท่าๆกันทุกลูกครับ ใครไม่มีจะใช้วิธีการใช้ส้อมตักปาดเอาก็ได้เช่นกันนะครับ ตามความถนัดเลยเนี่ย ตักใส่สกู๊ปนี้แล้วก็กดใส่ถาดที่เราจะใช้อบได้เลยครับ แนะนำให้เราใช้แผ่นรองอบไว้ด้วยนะครับ อย่างนี้จะเป็นตัวแผ่นเทฟลอนครับรองอบ หรือใครไม่มีใช้เป็นแผ่นกระดาษไขก็ได้เช่นกันครับ จะช่วยทำให้คุกกี้เราอบง่ายและไม่ติดถาดด้วยครับ เนี่ยครับ ตัดปาดแล้วก็สกู๊ปใส่ถาดได้เลยครับ เว้นระยะช่องไฟไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราอบแล้วคุกกี้เขาจะพองขยายตัวขึ้นมาอีกครับ ระหว่างนี้ให้เราวอร์มเตาอบรอไว้ด้วยเลยนะครับ ใช้ไฟบนล่างอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสครับ ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านด้วยนะครับ นี่เลยครับ ตักไว้เสร็จเรียบร้อยก็นำเข้าเตาอบได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็นำคุกกี้เข้ามาอบได้เลยครับ ความแรงของไฟเราใช้เป็นไฟบนล่าง ความแรงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสนะครับ นี่ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านด้วยนะครับ ให้สังเกตเอานะ เสร็จแล้วก็ให้เราอบไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งคุกกี้เราสุกเหลืองหอมดีเลยนะครับ ระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับความแรงของไฟด้วยนะครับ แนะนำว่าอย่าใช้ไฟแรงเกิน ไม่อย่างนั้นคุกกี้เราจะสีเข้มแล้วดูไม่น่ารับประทานครับ นี่อบไปเรื่อยๆเลยนะ เนี่ยครับ พออบคุกกี้มาจนสุกดีก็ใช้ได้แล้วครับ เสร็จแล้วให้เรานำออกมาพักบนตะแกรงเลยนะครับ อืม ดูสิ คุกกี้เราหอมดีมากเลยครับ นี่ก็อบต่อเนื่องให้ได้ปริมาณที่เราต้องการเลยนะครับ เพราะผมลืมบอกไปผมอบอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีครับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม นาทีครับ ก็นี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วคุกกี้ของเราครับ หอมมากๆเลยครับ นี่ก็พักคุกกี้บนตะแกรงเลยนะครับ ให้เขาคลายความร้อนดีนะครับ เพราะว่าเกิดเราไม่พักคุกกี้ไว้บนตะแกรงก็จะทำให้คุกกี้มันชื้นแล้วก็นุ่มลงได้ครับ ก็นี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุกกี้เนยสดอัลมอนด์ช็อกชิพของเราครับ คุกกี้แบบกลิ่นหอมดีมากครับ หน้าตาดูน่ารับประทานแล้วก็สีสันสวยงามมาก สูตรนี้ทำจะได้คุกกี้ทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ชิ้นนะครับ ขึ้นอยู่กับสกู๊ปที่เราตักนะ นี่ผมทำได้ทั้งหมด เจ็ดสิบสาม ชิ้นครับ สิ หน้าตาสวยงามมากครับ เหมาะสำหรับทำรับประทานเองหรือว่าจะทำแจกช่วงเทศกาลนี้ก็เหมาะสุดๆไปเลยครับ เวลาที่เราเก็บรักษาครับ ให้เราพักคุกกี้บนตะแกรงให้คลายความร้อนดีก่อนนะครับ แล้วให้เราแพ็คใส่กล่องสุญญากาศหรือว่าเป็นถุงก็ได้ครับ อันนี้จะเก็บได้นานนะครับ กรอบได้เป็นเดือนเลย หรือว่าถ้าเกิดใครต้องการให้มันกรอบมากยิ่งขึ้นเราสามารถพักคุกกี้ให้เย็นก่อนครับ เสร็จแล้วนำไปอุ่นให้ร้อน เอาแค่พอร้อนนะครับ แล้วก็พักให้คลายความร้อนอีกทีครับ แต่ไม่ต้องเย็นสนิทนะ แล้วแพ็คใส่กล่องได้เลยครับ เป็นน้ำกรอบได้นานหลายเดือนเลยครับ เทคนิคเลย นี่เลย สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรคุกกี้ที่ผมทำขายมาร่วม สิบ ปีเลยนะครับ อันนี้นำมาแจกให้ฟรีๆเลยนะครับ ส่วนผสมเดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับ ก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ทำตามกันได้เลยนะ เสร็จแล้วก็มาลองชิมกันดูเลยนะครับ นี่เลยคุกกี้ของเราครับ กรอบดีมากครับ ชิมดูนะ คุกกี้แบบหอมเนยดีมากครับ รสชาติหวานมันกำลังดี ได้ความมันความหอมจากตัว almond แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์เราใส่ข้างในครับ แล้วจะได้ความหวานความหอมจากช็อกโกแลตชิพด้วย นี่ลงตัวสุดๆเลยครับ ชิมอีกคำนะ สุดยอดเลยครับ และสำหรับใครที่สนใจเครื่องผสมอาหาร เอส จี อี รุ่น ONYX เนี่ยครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เลยครับ ตอนนี้เขามีทั้งโปรโมชั่นแล้วก็โค้ดส่วนลดเลยครับ อันนี้ copy จากตรงนี้ไปได้เลยนะ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เลยครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ